บ้านไม้ที่ชลบุรี ถา สถาพร อยู่แบบเรียบง่ายในวัย ห้าสิบเจ็ด ยังหล่อดูดีมีเค้าอดีตพระเอกดัง เปิดชีวิตนักแสดงผู้กำกับละครและผู้จัดรุ่นใหญ่มากความสามารถ ถา สถาพร นาควิไลโรจน์ ที่ออกมาเผยเรื่องราวที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน กับเส้นทางความรักร่วม สามสิบ ปีของภรรยาสาวสวย ดีกรีนางงามที่จุดเริ่มต้นหนีตามกันมา พร้อมเล่าวิกฤตชีวิตครั้งใหญ่ถึงขั้นต้องขายบ้านขายรถในรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และอาจารย์เป็นหนึ่งเป็นพิธีกร ตอนนี้พี่ถาทำอะไรอยู่บ้าง ตอนนี้พี่ดูละครอยู่เรื่องเดียว ส่วนเบื้องหน้ากลับมารับเมื่อปีที่แล้ว ลึกๆแล้วชอบเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังมากกว่ากัน มันคนละอย่างกัน ถ้าเลือกได้ก็คงเลือกทั้งสองอย่างเลย เราเกิดจากเบื้องหน้าก็จริง แต่ด้วยช่วงวัยงานของเบื้องหลังมันคลาสสิก เบื้องหน้ากับเบื้องหลังเงินเท่ากันไหม โอ้โห ต่างกันฟ้ากับเหว เบื้องหน้าได้เงินเยอะกว่า มาคุยเรื่องความรักบ้าง พี่ถาแต่งงานคบกับคุณนกมา สามสิบ ปีแล้ว เกิน สามสิบเอ็ด แล้ว สมัยก่อนความรักเปิดเผยไม่ค่อยได้ ช่วงนั้นก็คือเปิดเผยพอได้ มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เราก็ไม่ชอบเก็บอะไรอยู่แล้ว เพราะความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่มีผลต่อความนิยมไหม อย่างที่บอกว่าช่วงนั้นมันเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นช่วงที่เรามาช่วงพีคมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วตัวตนของเราไม่ใช่จะมาเหนียม เกี่ยวไหมที่ตอนนั้นพี่เป็นพระเอกดังมากแล้วต้องไปจีบสาวนอกวงการบันเทิง มันเลยทำให้เขาอาจจะคิดว่าเราเจ้าชู้ มันก็สองแง่สองง่าม เพราะเบื้องต้นเราก็เป็นคนขี้อายอยู่แล้วกับเรื่องแบบนี้ คบกันได้ไม่นานหนีตามกันเลย มันเป็นการพูดคุยกันในเมื่อเราจะใช้ชีวิตร่วมกัน มันก็ต้องมีกระบวนการ แต่ทั้งฝ่ายผมและภรรยาไม่ได้ติดที่จะทำพิธีรีตองอะไร เรียกว่าพาหนี แต่พาหนีในความหมายของผม คือบอกกล่าวทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายผม ก็จะรู้ว่าแต่จะไม่ได้มีพิธี คือณเวลานั้นต่างคนต่างมีความคิดว่ามันมีเยอะแล้วที่แต่งแล้วก็ต้องเลิกลากันไป อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่ได้บอกว่าความคิดเห็นนี้คนนั้นคนนี้จะต้องมาคิดแบบนี้ เขาก็จะบอกว่าอย่าเลย เพราะถ้าเราไปไม่ถึงไหนเราจะอายเขา พอถ้ามีพิธีรีตองขึ้นมาก็จะเป็นข่าวประกาศให้ชาวบ้านรู้ เห็นว่าคบกันได้แค่ปีกว่าๆตัดสินใจมีลูกเลย ตอนนั้นใกล้จะสามสิบ วันหนึ่งก็ปรึกษากันว่ามีลูกกันไหม เขาก็บอกว่าได้สิ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย ในเมื่อเรามั่นใจกันแล้ว พอบอกว่ามีก็ปล่อย ก็ระยะสักสองปีถึงจะติด คนแรกลูกสาวแล้วก็เว้นมาจนถึงแปดปีมีลูกชายคน เมื่อกี้ข้ามไปนิดนึง เรื่องพิธีหลังจากนั้นสักระยะหนึ่ง เราก็มีไปวัดชนะสงครามไปทำบุญให้เป็นสิริมงคลทำกันในครอบครัว